บินลัดฟ้า ฝ่าสนามเวลา สู่มหานครมรกต เพชรพระอุมาภาคสี่ โดยดินหินฟ้า
เหตุการณ์ตอนที่แล้ว หลังจากเครื่องบินตกลงที่บริเวณหุบเขา ผู้รอดชีวิตทั้ง3คน นาด บอมเบอร์ และอาลี ต่างทำความรู้จักกัน และพากันเดินออกมาจากที่นั่น เหตุการณ์ต่อจากนี้ บทที่2 ดินแดนทวิการ หายนะ หรืออัศจรรย์ ตอนที่ 2.2 มรกตนคร นาฏไพรวรา จอห์นบอมเบอร์ และอัลอาลี เริ่มรู้สึกว่ากำลังเข้าใกล้เขตชุมชน พวกเขาแสดงอาการตื่นเต้น ดีใจ คงรอดตายกันแล้ว อาจมีอาหาร น้ำ และที่พักพอประทังชีวิตให้อยู่รอด แต่ความดีใจมักมากับความโชคร้าย มีคนกลุ่มหนึ่ง ราว10 คน แต่งกายมิดชิด คล้ายทหาร ออกลาดตระเวน ขี่ม้าผ่านมาเห็นเข้า ชาย3 คนก็กลายเป็นตัวประหลาดไปทันที พวกทหารควบคุมตัวพวกเขาไว้ สอบถามสถานะและที่มา แต่เพราะเป็นคนแปลกหน้ามาใหม่ จึงสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ทหารทั้ง10 นายจึงพาแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ทั้ง3 คนผ่านประตูใหญ่มาก เข้าเมืองไปในสถานที่หนึ่ง คาดว่าที่นี่คงเป็นเขตเมืองหลวง สังเกตมีทหารคุมประตูอยู่ อย่างเข้มงวด เคร่งครัด นาฏไพรวราและเพื่อนๆถูกพาตัวไปเข้าใกล้อาคารใหญ่ที่สร้างจากก้อนหิน ซึ่งถูกตกแต่งอย่างวิจิตรพิสดารสวยงามเกินกว่าจินตนาการของมนุษย์ ชนิดที่คงหาดูไม่ได้ ไม่ว่าที่ใดๆในโลก ทหารให้พวกเขาหยุดพักรอข้างนอกก่อน ทหารนายหนึ่งผู้เป็นหัวหน้าลงจากหลังม้าแล้วเดินขึ้นบันไดหินหายเข้าไปในอาคารใหญ่หลังนั้น นาฏเดาเอาว่านี่อาจเป็นวังของเจ้าเมืองก็เป็นได้ การรอคอยในความรู้สึกของนาฏคงจะราวๆ10 นาที พวกทหารก็รับคำสั่งให้พาคนทั้งสามเข้าไปในถ้ำ ด้านหน้าทางเข้าถ้ำมีก้อนหินขนาดสูงใหญ่เป็นเสาประตู และมีแผ่นหินทำเป็นบานประตูแต่สามารถเลื่อนปิดเปิดได้ด้วยกลไก นาฏรู้สึกหดหู่ใจในชะตาชีวิตของตัวเอง เขาและเพื่อนอีกสองคนคงถูกคุมขังไว้ที่นี่อาจจะยาวนานจนตาย ทหารผลักชายทั้งสามคนที่เสมือนนักโทษแต่ไม่มีโซ่ตรวนเข้าไปในห้องโถงถ้ำขนาดเล็ก เสร็จแล้วทหารกลุ่มนั้นก็จากไป ในความรู้สึกของอัลอาลีเขายังมองโลกในแง่ดี นี่อาจเป็นห้องเก็บตัวผู้ต้องหารอการสอบสวน เขาคิดดูแล้วมนุษย์ตัวเล็กๆแค่3 คนภายในอุโมงค์ถ้ำปกปิดมิดชิดแบบนี้คงยากที่จะหนีรอดออกไปได้ สร้างความวิตกกังวลให้แก่นาฏบอมเบอร์และอาลีจนลืมความหิวไปชั่วขณะ นาฏไพรวราตั้งสติเก็บภาพทั้งหมดไว้ในสมอง ที่นี่เป็นเมืองที่มีถ้ำและหินสีขนาดใหญ่และสวยงามที่สุดเกินกว่าจินตนาการ สิ่งปลูกสร้างล้วนทำจากหินสีที่มีลวดลายวิจิตรพิสดารชนิดที่ไม่มีมนุษย์คนใดในโลกรู้จักหรือเคยพบเห็น นาฏสังเกตว่าผู้คนในเมืองนี้สื่อคำพูดด้วยการสบตากันก็รู้ความหมาย เท่าที่เขาถูกนำตัวจากข้างนอกเมืองจนมาถึงห้องโถงถ้ำไม่เห็นมีใครสักคนอ้าปากพูดจากันเลย แต่พวกเขาก็สื่อสารกันรู้เรื่องราวกับพูดกันด้วยความคิด ภายในคุกถ้ำพวกเขาเริ่มคุ้นเคยและไว้ใจกันมากขึ้น จอห์นบอมเบอร์ สารภาพ เขาไม่ใช่คนระเบิดเครื่องบิน มูฮัมหมัดอัลอาลี ก็เปิดเผยตัวตน เขาได้รับคำสั่งจากหัวหน้าของเขาให้มาขโมยกล่องลับ นั่นคือภารกิจเดียวของอาลีไม่มีอย่างอื่น นาถไพรวรา วิเคราะห์ตามสถานการณ์ กล่องลับนั่นน่าจะมีของสำคัญซ่อนอยู่ข้างในและเป็นความลับสำหรับประเทศผู้เป็นเจ้าของ ไม่เช่นนั้น เครื่องบินลำนี้คงไม่ถูกยิง นาฏต้องรู้ให้ได้ว่ากล่องลับยังอยู่ในซากเครื่องบินที่ไหนสักแห่ง เวลาผ่านไปครู่ใหญ่ นาฏได้ยินเสียงกลุ่มคน เดินมายังที่คุมขัง ผู้ที่เดินนำหน้ากลุ่มทหารมาเป็นสตรีสาว ใบหน้าสง่างดงาม ร่างสูงราว 165 เซนติเมตร โปรดติดตามตอนต่อไป